ตามคันสปิวตัวตึงอันดับหนึ่งประเทศไทยมาให้อีกสักล็อตนึงนะคะ ได้มาไม่เยอะความยาวละ ยี่สิบ คันเท่านั้นนะคะ กับคัน IWA Ultra Light นะคะ สายเทพปาเก็ต เฟียบจัดสะใจน้ำหนักคันเบาวิว ไกด์ Fuji รีซีท Fuji เนื้อ blank กราไฟต์นะคะ อย่างดีทำสีออก ฟ้าน้ำทะเลโคตรสวยนะคะ พันดิ้นมาให้แบบแบบคลาสสิกแบบดูหรูหรานะคะ เหมือนพวกเบิร์กเล่ตัวเก่าเลย แต่ว่าน้ำหนักคันตัวใหม่ของไอว่าเนี่ยทำมาได้ดีกว่าเยอะนะคะ น้ำหนักจะเบากว่า ด้ามท้ายมีความยาวนะคะทำให้จับงัดได้ถนัดมือ เมื่อกี้มีการ test เด้งแล้วก็ test งัดให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ กลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยอ่ามาดูกันนะคะสามความยาวนะคะ สปินแปดฟุตนะคะเก้าฟุตนะคะ แล้วก็สิบฟุต เวทสายแปดขีดสิบห้านะคะแปดฟุตจะเล่นเหยื่ออยู่ที่สิบถึงสามสิบกรัมเก้าฟุต แล้วก็สิบฟุต weight เดียวกันหมดเลยนะคะ แตกต่างกันที่ความยาวของคันเบ็ดนะคะ รีซีท Fuji ไกด์แบบเท่ๆนะคะ หนูบอกเลยนะตัวนี้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ แถม เคลือบด้ามมาให้แล้วอย่างเท่นะคะ มีการปัดขัดด้ามให้มันแบบเว้าเข้านะคะ เป็นทรง slim จับง่ายกระชับมือน้ำหนักเบานะ มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ จัดราคาโปรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้มากี่ทีก็หมดนะคะ ได้ไกด์ Fuji รีซีท Fuji ในราคาแปดฟุต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เก้าฟุต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สิบฟุตในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จัดด่วนๆนะจ๊ะ